ชอบกินไวน์ค่ะ ถ้าไม่เมากลับบ้านเนี่ย ถือว่ายังมาไม่ถึงเกส อธิษฐานขอพระเจ้า ความรู้สึกของอาการที่อยากกินเหล้า สวัสดีค่ะ ชื่อเกสนะคะ ค่ะ วันนี้เกสจะมาเป็นคำพยานเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าค่ะ คือเมื่อก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาเชื่อในพระเจ้านะคะ แล้วก็มาอยู่โบสถ์ไฟ เกสก็เป็นคนที่ชอบกินไวน์ค่ะ เวลาไปร้านอาหารกับเพื่อนเนี่ย จะต้องกิน หนึ่งถึงสองถึงสามขวดเลยนะคะ คือถ้าเกิดเราไปเนี่ย เราไปกินข้าวกับเพื่อนแล้วเนี่ย ถ้าไม่มีไวน์เราจะรู้สึกว่ามาไม่ถึง หรือถ้าเรา ไปแล้วและเราไม่ได้เมาเนี่ย เรารู้สึกว่า ยังไม่สุด คือเหมือนแบบว่า ถ้าไม่เมากลับบ้านเนี่ย ถือว่ายังมาไม่ถึงเช่นกันค่ะ ฉะนั้นทุกครั้งที่ไปกินกับเพื่อนเนี่ย เราจะต้องมีแอลกอฮอล์ใช่ไหมคะ แล้วพอเกสมาอยู่โบสถ์น้ำองุ่นใหม่อะค่ะ ไฟของพระเจ้าก็ล้างสิ่งนี้ออกไป เกส อธิษฐานขอพระเจ้านะคะ ขอให้เกสเนี่ยเลิกเหล้าได้ ทั้งที่เรารู้ว่ามันไม่ดีกับร่างกายตัวเองนะคะ แต่เราก็เหมือนแต่ว่าพอเห็นทีไรก็เปรี้ยวปาก ก็หยุดไม่ได้สักทีนึงค่ะ ก็ต้องกิน กินให้เมา อย่างเงี้ยค่ะ พอเรามาพบไฟของพระเจ้า ความรู้สึกของอาการที่อยากกินเหล้า มันไม่มีเลยค่ะ มันหายไปเลยค่ะ คือจากคนที่ กินเหล้าเก่งมากๆค่ะ ตั้งแต่อายุสิบแปดนะคะ จนสามสิบ สามสิบสาม สามสิบสี่นะคะ คือกินมาตลอด คือไป ไปกินข้าวก็ต้องกินกับเพื่อน อะไรเงี้ย เพื่อความสนุกอะไรเงี้ยค่ะ แต่พอมาเกสมาพบไฟได้หนึ่งเดือน ความรู้สึกของ อาการอยากแอลกอฮอล์หรือ อาการที่ อยากดื่มให้เมาค่ะ หายไป เกสเลิกเหล้าได้ตั้งแต่วันนั้นนะคะ ตั้งแต่เดือนแรกที่เข้ามาอยู่โบสถ์ไฟอะค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้ามากๆเลยค่ะ พอเวลาไปกินข้าวกับเพื่อนใช่ไหมคะ เกสเป็นคนเดียวอะค่ะ ที่ไม่ได้กินเหล้านะคะ แล้วก็ขอเพื่อนไม่กินด้วย แล้วทุกคนก็แปลกใจมากๆว่า เอ๊ะ ทำไมคนที่เคยกินหนักๆและเมาตลอดเนี่ย ทำไมถึงเลิกได้นะ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ถามนะคะ และเขาก็สงสัยมากๆเลย เกสก็ บอกว่าพระเจ้าค่ะ พระเจ้าทำให้เกสเลิกเหล้าได้นะคะ พระเจ้าทำได้ทุกอย่างเลยค่ะ เรา ขอแค่เราเชื่อและเราวางใจในพระองค์นะคะ เกสเชื่อว่าการเมาไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์ มันมีความสุข มันพบสันติสุขมากกว่าการเมาเหล้าเยอะเลยค่ะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ สำหรับไฟพระวิญญาณค่ะ